เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะเพื่อนๆนะกับของขวัญพิเศษนะครับ7วันฉลองปีใหม่นะครับแล้วก็แจ้งกำหนดการนะครับในเรื่องของพลังงานรายวันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมกิจกรรมนะครับของขวัญพิเศษ7วันฉลองปีใหม่นะครับก็เพียงแค่เพื่อนๆนะครับล็อกอินตามวันเนาะที่กำหนดนะครับ วันที่29เนี่ยจะแจก scroll ส้ม5ใบนะครับแล้วก็วันที่30นะครับจะแจกเป็นหินหลอม1ก้อนวันที่31นะครับวันสิ้นปีจะแจกเป็น scroll ส้ม10ใบนะครับแล้วก็1มกราคมเนี่ยเป็นนะครับคัมภีร์ในตำนาน1ม้วนนะครับวันที่2นะครับมกราแจกนะครับ scroll ธาตุไฟ5ม้วนแล้วก็3มกรานะครับ scroll ธาตุน้ำ5ม้วนแล้ววันที่4มกรานะครับ scroll ธาตุลม5ม้วนนะครับแล้วก็นะครับเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่ก็จะนะฮะหมดปี2025แล้วนะครับแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่นะครับเขาก็เลยเตรียมของขวัญนะครับทางCom2uSก็เลยเตรียมของขวัญนะครับแล้วก็ แจ้งให้ทราบนะครับตั้งแต่วันที่29ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของของขวัญนะครับรายวันในช่วงเย็นด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูของรางวัลกันก่อนเนาะนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของรางวัลล็อกอินฉลองปีใหม่นะครับก็ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับจะได้เดวิมอน1ตัวนะครับแล้วก็เพชร100บวกพลังงาน300หน่วยนะครับสามารถรับได้วันที่1มกราคมนะครับก็ ประมาณ5ทุ่มเนาะนะครับเซิร์ฟเวอร์เอเชียประมาณ5ทุ่มจนถึงวันที่3นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 59นะครับผมนะฮะแล้วก็ ของล็อกอินรายวันนะครับนี่เลยก็จะเป็นตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ29คัมภีร์ส้ม5ม้วน30หินหลอมแล้วก็31นะครับส้ม10ม้วนแล้วก็1เนี่ยนะครับจะเป็น คัมภีร์ในตำนาน1ม้วนนะครับวันที่2ในคัมภีร์ส้ม5ม้วนแล้วก็วันที่3นะครับคัมภีร์ธาตุน้ำ5ม้วนวันที่4คัมภีร์ธาตุลม5ม้วนนะครับ ก็สามารถรับของได้ที่กล่องของขวัญเลยนะครับผม แล้วก็นะครับรับได้เฉพาะบัญชีที่สร้างนะฮะก่อนวันที่28ธันวานะครับ เนาะก็เรียกว่านะครับใครที่สร้างก่อนหรือว่า เล่นมาเนี่ยก็สามารถรับได้เลยนะครับแล้วก็ขอแจ้งนะครับว่า29ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการนะครับเปลี่ยนแปลงนะการแจกของขวัญนะครับก็ รายช่วงนะช่วงเที่ยงเป็นช่วงเย็นแทนนะครับเดิมก็ เที่ยงถึงบ่ายนะบ่าย3เนาะนะครับก็เปลี่ยนเป็น10โมงถึง3โมงนะครับ59เลยนะครับแล้วก็รอบที่2เนี่ย เวลา2ทุ่มจนถึง5ทุ่มนะครับเป็น6โมงนะจนถึง ก็ถ้าเวลาบ้านเราก็ลดไป1ชั่วโมงนะก็จะเป็น4ทุ่ม59นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับเพียงแค่เข้าเกมนะเพื่อนๆก็จะได้ของขวัญสุดพิเศษ7วันไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อรับไปแล้วนะครับใครที่กดรับไปแล้วนะครับอย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะเพราะว่านะครับ Monster ใหม่เนี่ย ก็นะฮะสามารถสุ่มได้เพื่อนๆนะเหลืออีกแค่ นะครับ71ชั่วโมงเองนะจากวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่29นะครับสำหรับใครที่ ยังขาดธาตุไหนนะครับก็สามารถนะ ใช้ scroll ที่เพื่อนๆมีนะครับเปิดได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ จะซื้อ scroll เพิ่มเติมในกิวอย่างนี้ผมลองซื้อให้ดูสักหนึ่งม้วนนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกัน ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมขาดธาตุน้ำอยู่1ตัวทุกคนนะ สำหรับนะครับ จัติกนะฮะนี่ monster ใหม่ของเรานะไปดูกันนะครับมาหรือเปล่าธาตุน้ำครับผม5ดาวไหม นี่เนี่ยก็ยังไม่มาเพื่อนๆไม่เป็นไรนะไปตรงนี้เหลือ5ใบครับเดี๋ยวไปกดเล่นกัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ monster 5ดาวก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับแล้วก็ มีความสุขนะฮะต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้ ได้ monster 5ดาวแสงมืดกันทุกคนเลยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ